เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชทูน่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักทูน่าก่อนเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ก็จะใช้เวลานานนิดนึง
ใส่หมดเลยนะลูก
แล้วก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ อันนี้ได้รู้สูตรมาแล้วนะครับ มีคนสอนมา เสร็จแล้ว ต่อมาเราก็จะเอาผักวางนะครับ ผักวางแบบนี้ มายองเนสผมลืมไปเลย เดี๋ยวผมใส่มายองเนสก่อน แล้วต่อมาผมก็จะประกบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องใช้มีดหั่นผมทำไม่ได้นะครับ ผู้ช่วย แล้วก็ใช้ให้มีคนมาหั่นให้นะครับ อันนี้มันจะมีอยู่2คลิป คลิปหนึ่งที่ผมจะไม่ได้ทำกับคลิปนี้ที่ผมทำนะครับ และต่อมา เราก็จะใส่ไข่กันนะครับ ดูไข่สิทุกคน มันดูไม่เป็นไข่เลย วางไว้ มันจะไม่เหมือนไข่ แต่เราก็จะกินอยู่ดีนะครับ เพราะผมเป็นเด็กกินเก่ง โอเค แล้วเราก็จะเอามาประกบกัน แต่อันนี้ทำยังไง แล้วก็
ก็เอาไข่ใส่ฝั่งเดียวไงลูก
ทำแบบนี้นะครับ นี่แซนด์วิชทูน่าไข่ โชว์ให้กล้องดูนะครับ
ว้าว
นี่น่ากินไหมครับทุกคน
น่ากินครับ
เดี๋ยวคลิปจบแล้วล่ะครับ เดี๋ยวถ้าคราวหน้าใครอยากให้ทำแซนด์วิชอะไรอีก คอมเมนต์มาได้นะครับใน TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ จบคลิป นี่นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะครับ อืม
อร่อยจังเลยเนาะ
อืม
อร่อยจริง
อืม อืม
แล้วก็ใช้ให้มีคนมาหั่นให้นะครับ
อ๋อ อร่อย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
มันจะมีอยู่สองคลิปคลิปหนึ่งที่ผมจะไม่ได้ทำ
ขอร้องขอผู้ติดตามเป้าหมายคือ 1,000
และต่อ